รีวิว ชุดแฮปปี้มีลค่ะ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว ชุดแฮปปี้มีลค่ะ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง
เอา
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่
ดู
อันนี้ก็เป็น Happy Meal เหรอลูก
ใช่ มันมารีวิวด้วย มันติดมาเอง หนึ่งก็คือแบทแมนนี่ แบทแมนเท่มาก ต่อไปซูเปอร์แมน
นี่เป็นซูเปอร์แมนนะคะ
นี่ก็จะทำไมติดมาด้วย
เรามาแกะกันดูเลยนะ
เฮ้
เอาแกะอันไหนก่อน
แบทแมนก่อนเลย โอเค แกะมาเลย
ระวังหล่นนะลูกนะ มีอะไรมาให้
วีมันก็จะมี
อุ้ย
โอ้ มีแบทแมนมาให้ด้วยจ้า จ้า จ้า
เห็นไหมไกลไปไหม
ฮ่าฮ่า
ยื่นมาใกล้ๆพ่อหน่อย
นี่ครับ มาแกะกระสุนกันเล
นี่นะคะ เป็นแบทแมนเนาะ
ย
หล่อมากเลยหัวขยับไม่ได้ มีแขนขยับได้
แม่ครับกดตั้งข้างหลังดิ
กดยังไง อันไหน อันไหนอ๋อนี่ไง
โยน
อ่ะให้พี่ดูว่ามีปุ่มอยู่ข้างหลังด้วย
โยนจึงจึง โอเค
นี่ มีปุ่มข้างหลัง
นี่เลยไม่มีใครแกะ
ขยับแขนได้
ถืออาวุธจิถืออาวุธจิ
บื้อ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 
มีอาวุธมาให้ด้วยนะครับ
มันมีสามอันนะครับ อีกสองอันมันจะเสียบตรงนี้ อันนึงก็จะมันเสียบตรงนี้เลย
มีหนึ่งโอ้
มันก็จะโยนไปข้างหลังแล้วก็มัน
จริงด้วย มีอาวุธให้มา3อัน
โอเค
มันดูไรอันนะ
ตอนนี้ก็คือมีเสียงโฆษณาของเดอะมอลล์หน่อยเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์นะครับ
เสียงดัง
เห็นไหม เอาไปใกล้ๆไหมมันมองไม่เห็น เออ
จะยังไงก็ได้ใช่ไหม
อีกอันนึงใส่ตรงไหนครับ
แต่มือ
โอ้ แล้วทำยังไงทีนี้ ให้พ่อเห็นด้วยนะ เฮ้ย ฟันฉัน <laughs> ตึง โอ๊ย
โยนไง
อ๋อ โยนไปข้างหลังเหรอ แล้วตรงนี้ล่ะ อันนี้เป็นสำรองเหรอ
ลองครับเจนจิ
เป็นอาวุธสำรอง
ไปแล้วเท่มาก
เอ้ย
นี่ครับเรา
อ้าวไหนทำสิ ตุ่ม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 มาแล้ว
ได้ยินเสียง
ได้ยินแบดกายมา ตุ่ม ต้องโยนไปข้าง
ไม่
แบ
หลังเหรอ
ต้องกดค้างข้างหลังแล้วปล่อยอ่ะ
ทแมน
อ๋อ กดข้างหลังค้างไว้แล้วปล่อย อ่ะ ใส่ใหม่สิลูก
ต้องค่อยๆกด
อ้าว นี่นะ อ๋อ มันต้องใส่แน่นๆหรือเปล่า ใส่ทางไหนดีอะพ่อ
ไม่ได้มันใส่ทางนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันก็หลุด
ใส่ทางนี้นะ อ้าว
โอเค
อุ้ยเท่มากเลยอะ
แล้วก็ปล่อย
จ้า
เอ
เฮ้ย
ตุ่ม
นั่นเนี่ยไม่เปิดแล้ว
เดี๋ยวไม่เอาให้เดี๋ยวไม่เอาให้
กระเด็น
เอาอันสำรองมาไม่เป็นไรฉันมีสำรองอยู่อีกนี่เอามาข้างหลัง
ไม่ไม่ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา เธอไม่ได้ไป
ต้องใส่ลงไปแน่นๆ
อันต่อไปเลยดิ
ซูเปอร์แมน
อันนี้นะคะเป็นซูเปอร์แมนห่อได้
เอาจะมีสมอง
เอ้ ย
ให้พ่อทำ
ไอ้ แม่แบทแมนยื่นมือไปหยิบอันข้างหลังเอา
ยื่นมือไปหยิบข้างหลังได้ใช่นี่ไง
ใช่
มาซื้อตอนจะสิ้นเดือนอยู่เนาะ นี่ซูเปอร์แมนหล่อจังเลยอะ
เออ
หน้าแหงนอยู่ตลอดเวลาเลย
บิน
เพราะว่าเธอบินอยู่ ทำไงลูกนี่
ให้คนทำให้ดู
มีสวิตช์ด้วย
ได้
มีเสียงด้วย
เหมือนชัก
มีเสียงด้วยเหรอ
เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้บูแบบบินอ่ะ
เห็นไหม อ้าวไปบินไปหาพ่อสิ แบทซูเปอร์แมน วิช
บิน
อุ้ยมีเสียงด้วยค่ะ
เสียงบิน
โอ้มีเสียงครับ มาใกล้ๆ
มาใกล้ๆพ่อหน่อยลูกมาใกล้ๆนี้เป็นฟิว
มีโฉบไปเลยเอออย่างนั้นแหละ
ได้ยินเสียงอ่ะโฉบมาอีกโฉบมาอีก
มีโฉบมา
บินบนพื้นบินพุ่งไปเลยลูก
อยากกินอันนี้จัง
อ้าวเสียงอ่ะ มีเสียงแค่นี้ ที่จริงมันน่าจะขยับอ๋อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้ทำไมต้องขยับแขนได้อ่ะ
ก็บินกับยืนไง
ยืนก็แหงนหน้าอยู่อย่างเงี้ย
พ่อเอาขยับมือได้ด้วย
บินก็ไป
ขยับมื
ได้ยินเสียงไหมคะ
อืม
อมันก็หลุดเหมือนกันนะ ไอ้
โอเค
ยา
นี่อันนี้แถม ได้แถมมาเป็นปิกาจูข้างในเป็นวิตามินซีคนลองแกะดูเลยไหมลูก
โอเค
นี่เป็นตั้ง อ๋อเป็น
ไม่ได้เหนียวนะมันเป็นสติ๊ก เป็น อะไรอะเขาเรียกอะไรเป็นป้ายติดเฉยๆนะแม่แกะให้
เปิดให้เปิดแต่มันก้นได้
เปิดตรงก้นนะคะ อู้ มีเม็ดเป็นแบบนี้เดี๋ยวพ่อดูข้างในเห็นไหม
เดี๋ยวนี่ต้องมองไม่ทันเลยโอ้
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้
อาเทใส่มือแม่ เทใส่มือแม่ไม่ใช่
อ่ะเทใส่นี่มือแม่ใหญ่ นี่เป็นเม็ดแบบนี้ครับมีหลายสี
นะ
ลองชิมซิเราอร่อยไหมนี่ มีหลายสีเลยรสชาติเป็นไงเปรี้ยวไหม เศร้าเหรอ เป็นไงครับ อร่อย <laughs>
เยี่ยม
ปิดก่อนนะ
ดียัง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ อ้าว ปิดท้ายด้วยอันนี้ มันต้องใส่ให้แน่นๆเลยอ่ะ คนถือนี้ดู อันนี้ก็มีเสียง ไปต่อสู้เหล่าร้ายกันดีกว่าโอ
ขี่ซูเปอร์แมนไป้
ขี่ซูเปอร์แมนไป เอาไป อือฮึ โอ้ย เดี๋ยวโดนหัวฉันนะโอ้ย บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย